สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการสยามเธียเตอร์ รายการที่เกาะติดแวดวงภาพยนตร์ไทย และนำมาเสนอให้คุณได้รู้ก่อนใคร เมื่อพูดถึงชื่ออาทิตย์ อัสสรัตน์ หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นหูกับชื่อของเขา แต่ถ้าเป็นในแวดวงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแล้ว ชื่อของอาทิตย์ อัสสรัตน์เป็นที่คุ้นหูตั้งแต่ยุคที่เขาทำหนังสั้นส่งประกวดเทศกาลต่างๆ และยิ่งเมื่อเขามีภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกที่ชื่อเรื่อง Wonderful Town ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เผยแพร่ไปกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เทศกาลทั่วโลก วันนี้เราจะมาคุยกับเขากับหนังยาวเรื่องที่สองของเขา ที่เขาเขียนบทเป็นเรื่องแรกในชีวิต ชื่อเรื่อง HISO
มันเป็นหนังที่ส่วนตัวที่สุดนะฮะก็คือ HISO เนี่ยก็ก็ดึงมาจากชีวิตผมเอง เด็กไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ นานตอนที่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยคนเมืองนอกก็จะเรียกว่าเป็นเด็กไทย แล้วตอนที่กลับมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นฝรั่ง ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีที่ไหนที่ที่รู้สึกว่ามันเป็นบ้านเราร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมรู้สึกว่าเอออยากจะเล่าอันนี้ให้มันเป็นหนังให้มันเป็นเรื่องเพราะหนึ่งมันคือ มันเป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครเคยทำ แล้วสองผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่ามันโชว์ความเปลี่ยนแปลงของของสังคมไทยอะนะถ้าเกิดเทียบกับ ห้าสิบ ปีที่แล้วสมมตินะก็คือถ้าเกิด ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยมันง่ายมาก แต่ในนี้ความเป็นคนไทยเนี่ยมันมันไม่มันไม่อยู่นิ่งเหมือนก้อนหินนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนลำธารนะขอบเขตของความเรียกว่าเป็นคนไทยเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ผมรู้สึกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ภาพยนตร์เรื่อง HISO กำลังจะมีแผนไปฉายที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกง และต่อด้วยเทศกาลหนังลาสปามัสที่ประเทศสเปน ผลงานภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้เป็นผลงานภาพยนตร์คุณภาพจากผู้กำกับที่เราต้องจับตามองอีกท่านหนึ่ง กลับมาพบกับสยามเธียเตอร์ได้อีกครั้งในเวลาเดียวกันนี้ทุกวันจันทร์และอังคารสำหรับวันนี้สวัสดีครับ